ปลาดุกจับต้องระวังนะคะ เห็นไหม ปลาดุกนะฮะหมานคือเก้าโอเคทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนแรกๆไอ้ว่าจะพาทุกคนไปหาเห็ดนะคะแต่ว่าเข้ามาสองป่าแล้ว รู้สึกว่ามันคือเนาะเขาบอกเห็ดปวกออกแต่มันไม่เหมือน ก็เลยคิดไปคิดมามาสิบเบ็ดนาคุณแม่ดีกว่า หาไส้เดือนก่อนนะ จะมีไหม เสียหมามาก โอ้โห ไหนคะโอ้มีละ ไส้เดือน ใหญ่ทำไร เอาปลา เมื่อจาก สิบตัวนี่ น้ำลึกไหมล่ะ โอ้โหน้ำลึกน้ำลึก น้ำท่วมเกือบบูด ทางโน้น อันนี้นะ เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเหยื่อ ใส่ไส้เดือนเนาะ หน่อไม้ ไผ่เลี้ยง นี่นาของคุณแม่นะคะ มีอยู่หนึ่งหน่อ โอ้ยตายตายตาย ต้องเอามีดตัดเอา นี่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ปอกหน่อไม้ อ๋อดึงแล้ว ไป ทุกคนดึงแล้วดึงแล้ว ปลา ปลานิล ปลานิล ปลานิลตัวแรก ไม่ดราม่านะคะเพราะว่ามันเป็นการทำมาหากินของ คนอีสานเราเนาะใส่บงใส่เบ็ดเนาะนี่จ้ะ เอาออกก็ ตัวแรก ใจจะฆ่าตัวนี้ก็เมื่อดอก ห่อนด้วยจ้ะฝนตกจะร้อนมาก อืมจะไปไหนสิกระเดือนเอ้ย นะคะ ได้หนึ่งตัวแล้ว ละโงกบอดอกว่าพอกิน แก่แท้ อือหือ ดึงแล้วดึงแล้ว โอนปลาบอลทุกคนดึงดึงแล้วดึงแล้วทุกคน ดึงแล้ว ดึงไหม ดึงอย่าตอดดึงเลยลูก ดึงแล้วนี่ไง ดึงแล้วดึงแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้น อ๋อมันใหญ่ปะ อ้าว อุ้ย ปลา ว้าว หลุดเลย เดี๋ยวเราจะเอาเหยื่อ นี่เห็นไหม เราจะเอาเหยื่ออันเก่านี้นะคะใช้ต่อ ใหญ่เลยตัวนี้ ดึงแล้วดึงแล้วพี่น้องเห็นปะ ดึงแล้วดึงแล้ว อย่าเพิ่งไปไหน โอ้ยหลุด หลุด อ้าว โอ้โห นี่พอดีทอดจ้ะทอดกินกับ ส้มตำ สาม ดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วนี่นี่ ดึงมุดแบบนี้นะไอรู้เลยไม่ใช่ปลานิลมันต้องเป็นปลาดุกหรือปลาช่อน เห็นไหม ปลาดุกนา ปุ๊บ ปลาดุกนานะเนี่ยไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยง กินเหยื่อตลอดเลยทุกคน ปลาดุกจับต้องระวังนะคะ เอาลงก่อนเดี๋ยวถึกเงี้ยง อันตรายที่สุดนะปลาดุกเนี่ย นี่คือปลาดุกนา นี่เสียงป่าบนในไหนา ใส่ขี้กระเดือนแบบง่ายๆทา เอา เอ่อผักขะแยงนะจ๊ะมาใส่มือมันก็จะหาย แรกๆน่ะอายตั้งใจอยากไปหาเห็ดนะคะแต่เข้าไปแล้วป่าแรก ก็เห็นละโงกแก่สองสามดอกเนาะแต่ว่ารอบนี้มันจะเป็นเห็ดปวกนะคะ แล้วป่าที่สองเข้าไปนาจานโกยเนี่ยแหละตรงข้ามน้ำโอ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วทุกคนดึงแล้ว อย่างนั้นเดี๋ยวให้ดูนะยังสองอย่างนี้ต้องปลาดุกอีกแน่เลยเนี่ย ดึงจมปานนี่ อ้ายหลุด กินละ เพื่อลงกินละพี่น้องกินละ กินละนี่ เห็นไง อันนี้ไม่เอานะคะเล็กเกิน ให้ตัวน้องโต กินละ ลงปุ๊บกินปั๊บพี่น้องกินอีกละ ตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย เอาเอาก่อนก็ได้ กินละ ทิ้งลงกินปั๊บ เหยื่อแบบ อ้อนี่คลาสสิกกิน ง่ายปันนี่ กินอีกละ กินไหมกินจริงๆ ดึงแล้วดึงแล้วทุกคน ดึงอย่างนี้นะคะไม่ใช่ปลาดุกมันจะเป็นปลานิล ดึงอันนี้บมดนี่ นี่ปลานิลน้อย ถึงแล้วทุกคน ปลานิลเล็กเนี่ย ลิง หลุดละ โตอยู่หรือเปล่าทุกคน อาจจะโตอยู่นะ โอ้โตอยู่ โตอยู่นี่ไง โตอยู่ ว้าว ลงสิลูกลง ดึงดึงละดึงละดึงละ นี่ปลานิลอะไรอ่ะ ทำไมเพียวจัง แป๊บนึง อืม แรงอยู่นะ พอละพี่น้อง เหลืออยู่น้อยเดียวอ่ะกินซะ เดี๋ยวเรากินให้ดีกว่า สำรวจหาหมากติดต่อ เอาไปกิน เอาไปนึ่งกินกับ ป่ากับแซ่บบ่มีจ้ะ โอ้ยอะไรอย่าไปซิดต่อมันได้เยอะนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น มาดูกัน นี่ คักบ่อันนี้เป็น เถียงนาของคุณแม่ มีโซฟา มีที่นอนที่นอน มีเตียง มีทุกอย่าง นี่ พอดีกิน หมานคือเก้าโอเค ทุกคน เจอกันคลิปใหม่นะคะ ได้ปลาดุกหนึ่งตัวนี่ไงปลานิลเดี๋ยวไอ้ก็จะเอาใส่เกลือเลยนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ